มาดูเจ้าหน้าที่ในจังหวัดนครราชสีมากันบ้างค่ะ หลายหน่วยงานเลยนะคะ ที่ได้ออกไปตรวจการบูรณาการตามสถานที่ต่างๆในเขตตัวเมืองค่ะ หลังจากที่มีการปรับพื้นที่จังหวัดเราเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม ก็พบว่าผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ให้บริการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะช่วงค่ำๆค่ะที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาก็มีชุดปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขฝ่ายปกครองจังหวัดค่ะพร้อมด้วยกอรมนทหารและตำรวจไปตามสถานที่ต่างๆภายในเขตเมืองค่ะเพื่อไปควบคุมกำกับแนะนำการปฏิบัติตามประกาศของจังหวัดนะคะเนื่องจากว่าจังหวัดเราถูกปรับเป็นพื้นที่สีแดงเข้มแล้ว โดยเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่ร้านอาหารแล้วก็ตลาดในพื้นที่อำเภอเมืองค่ะอย่างเช่นที่ตลาด อาร์ เอ็น Yard ในบ้านเกาะลานสเก็ตบริเวณพื้นที่สวนสาธารณะตรงข้ามวัดพายัพร้านข้าวต้มร้านอาหารต่างๆในเขตตัวเมืองเนี่ยแหละค่ะ โดยจากการตรวจสอบก็พบว่าผู้ประกอบการและผู้ใช้บริการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีการพูดคุยแนะนำในข้อปฏิบัติต่างๆเพื่อร่วมกันป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ